สบายดีกันตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องใช่ใช่พี่น้องสบายดีตอนเช้ากูมอร์นิ่งเด้อกินอาหารเช้ากับชุดหล่อกินนมอุนอ่นๆปากเสร็จปากแลูกลขนมเพิ่นกันนะไดโนเสาร์อันนี้เซนเนลิสเซนเนลลิสโต ให้มันบึงเนี่มาฉันขนมธรรมดาก็จะบ่งให้กินแล้วละ่ะวนกินขนมแบบนี้พี่นอ้องซีเรียลเล่ละแต่ว่าขราเจ้าอันคล้ายๆกับซีเรียล คล้ายกับคุกกี้คุกกี้ใช่เนาแต่ว่าขเขาเอาไปเฮ็ดอันเป็นตัวไนโอนเซาเป็นตัวอันนั้นคุกกี้รอตารอใจเด็กน้อยกินกินนมได้ไหมนะ่ะกินนมได้ไหมค่อยค่อยมันจีเฮียแล้วฮับมุม้ยเบียนตื่นสวยแล้วมืดเนี่ยสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง มือนแบบกระเซียเนี่ยเนาะมื่นโอกถ้าเดินทางตั้งแต่ตีสี่หมื่นนะไอะไ,อไ,อไอรอยู่แบบปัดนปัดเตรียมอยู่อาทิตย์นี้ฝนตกบมดทั้งอาทิตย์เลยคึ้มฟ้าคึา้มฝนเนี่ยหน่านี่คือที่พากันนอนเดิมืวันนี้เก็บเสื้อวผงเสื้อผ้าเนะาะไลยพากันนอนเดิมนวดจีเอาออก อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ยนมนี่กินเฮียอะไรบอกรูมีหลายก้อนหลายเท่าเลยเนาะโอเคเอาขึ้นบุญ่งด้ายใี่หลายก้อนแดะอุ่นอุ่นอะไรอย่างเัีนย่ะช็อกโกแลตช็อกกโแลตขนมขนมช็อกโกแลตกินนมใส่กันบอก Uy, Hoy sí, mañana mañana no será, En vacaciones mañana hora ese, mañana otras cosas, ¿vale? pero yo creo que yo para vacaciones sí Me yo me voy a un chocolate ¿no? Sí. Sí, un poco sí, tanto no, me voy a hay ¿A qué No. pa pa ไปกาไป vacation เราซื้อมาซื้อมาใช่ใช่ไซื้่ไปไปมือไปเที่ยววะสะไปกินเมื่อไปเที่ยวโอ้ยนนอ้อกินนมก่อนจะไปกินแด้ครับช็อกโกแลตทนหยอืมกินนมได้แล้วนอเอามาสอืมกซี่มาสอืมอืมเต่ไปเเซมเปียช็อกโกแลตเต็มหน่อย ย้อนออกมาสิเอ้ยย้าว่าเลยเอ้ยตอนนี้นอนส่วนไหล่ถ้าตื่นมาค่ะถ้าจะกินนมเป็นพวกเบเกฟาสเป็นพวกอันคุกกี้คุกก sure> ี <k <k ้พี่น้องบางบ่อนก็กินอันมะเขือเทศซ้อนมะเขือเทศนะแซ่ขนมปังเป็นบางพื้นที่มาเช่นจ้ะแต่ว่าแถวคุกกี แต่ว่าแถวค่อยอยู่ <Okay. S 1> แต่ว่าแถวค่อยอยู่ในส่วนหลายนี่กินขนมกินไข่ทองไข่ทอดแล้วแต่เนอะพวกในที่กินแบบไรแล้วแต่ว่ามักแบบไรว่าฉ่นจ้กูจะนัสัอนเนี่ยโอ้ยเบชลองฟาเจงจังปัง เก็บเสื้อผ้าเก็บแล้วไปละส่วนหนึ่งก็ถือว่าแล้วเราไปบ่มีอย่างแล้วทีเก็บบ่งเก็บบ้านน้อยนึงแล้วก็จะหอยเก็บอันพวกน้ำสงน้ำซอสพี่น้องพระมาสามทุ่มสามทุ่มอุฮูนัดมูโจโนโมูโจโน่ปก็ศ่้อ๋ออ คือเสือไก่เออมันตกลงลูกกระติใส่ปากแกเหมดอนว่าเป็นเดโลกคำใหญ่ปนาดนั้นเมื่อไนร่สา,ยยา,สามทุ่มหรือว่าสองทุ่มกาชิเอนเอาวันเข้าคลองเอากระโปรงกระเป๋าไปใส่รถไว้ไ,ไปใช่จิไปม,มาไว้บายก่อนไว้ใบพี่บานาก่อนทันจิไปนะบายบาย่บานบ่เหน็นปัจจิไปแล้วไปเนาะมาลาก็แม่ นอยไบก่อมโนอากีอากีอากีคุณตัวคนมังจไดปะได้ะไอตัวเราโอตัวเรานูเซเบนเซเบแบงคุณไอ้นะแบคุณไันโอ๋มอยไมาอ่ะพี่แม่ลูกที่ไปกไดเลยสุดรอจีไปแล้วพี่นบ่ทายรืนบ่บ่บายบายกอนบายบายเด้อเซนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปไป หลังจากนั้นกาเชยเียนเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วกบเอาังกระเป๋าไปใส่รถเรียบร้อยแล้วก็สิพากันมานอนตีสี่ก็ต้องตื่นไปแล้วพี่น้องสุดโลด้ำซองมาแล้วจะเอานมให้ผัวให้ลูกกินแล้วนมวันนี้เด้อผมไม่นมมันอื่นจะอุ่นนมให้ผัวก่อน จะพ่อยิมาเมาโมยกันใหม่ที่ถ่ายกระโป่งกระเป๋าให้เบิ่งเนาะว่ามีอย่างแดดซาปาลงซัมพาระเยอะแยะไปเมื่อไรคันรถกับคันน้อยๆข้าวของก็บลายแลายว่าไปแล้วพี่น้องเมาโมยชิวคอนฟังเล็ก,ลกๆน้อยๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อโอเคโน้ตไว้อะกี้โน้ตไว้อยู่ไหน่ะไปไปแล้วกลับมามาปานทีโลกอันนี้ก็ได้ ไม่นะคลิปหน้าเด้อเพื่อนมากก็อจะเลิมกดไลค์กดแชร์ให้สองแม่ลูกเขาเลยเด้อไปแล้วบ๊ายบายสบายดีเด้อเนี่ยมะสบายดีบ๊ายบายจุนลาเด้บ๊ายบาย